ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Call of Duty Mobile แล้ววันนี้เราอยู่กันกับด่าน Sword and Stone นะ ใช่ป่าวะ มองไม่ทันแม่งกดก่อนไม่อ่านไม่เสร็จเลย
ออฟอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมีดสั้นดีกว่าตาหน้า เดี๋ยวไปเซตมีดสั้นมา อุ้ย เจอไอ้ปันฟันวะ อยู่ที่3แล้ว อย่าบอกว่าปันได้ที่1อยู่อะใช่ปะ ฮะ เล่นซื่อไม่ได้แล้ววะ <laughs> ขวานพิทักษ์โลก
โดนหน้า
ไอ้แม็กอย่าหวังว่าจะสู้ข้าได้ เอ็งนะยังเด็กเกินไปอุ้ยใครวิ่งมาจิ้ม
อุ้ยเหี้ยไม่กูจะฟันนะสไลด์ฟันไม่
เฮ้ย
ย่อ
เกือบว่ะ บอกเลยเล่นแบบไม่มีอะไรไม่มียงไม่มีย่อ ได้คนเดียว
ใครกระโดด
โอ้ย
เหี้ยไอ้กอน
กลายเป็นที่2แล้ว เฮ้ย เราจะไม่เลิกกัดกันใช่ไหม
ไม่
ว่าชื่อคลิปอะมันจะชื่อกัดกันเองนะ แม่งรีบเดินกันมากทีมเรา ปันออกไปตรงกลางให้เขาเกิดก่อนได้ไหม มึงเลิกมาไล่ล่าเด็กได้แล้วไอสัตว์ไปฆ่ากันตรงกลางได้แล้วมึงกับกูอะ
ก็มาดิ
ไปตรงกลางกันดีกว่าเราอะ
ครับ อุ้ยไอ้เหี้ย โดนไอ้ฟันหัวขาด
<laughs> โอ้ย ไม่ทัน หันไม่ทัน
วิ่งเข้าไปแม็ก
<laughs> โอเค13แล้ว
ร้อน
อะไร อยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อะไรก็มา
อย่า อะไรทำอะไรกันอุ้ย ไอ้ไม่เห็นไอ้แม็กเมื่อกี้มัวแต่สนไอ้ปัน
ไม่ทัน
อุ้ย <laughs> ส่วนที่หนึ่ง ที่หนึ่งกับที่สองห่างกันแค่2ตัวนะฮะ เสร็จสอง
ที่สองแล้ว
กูเนี่ยแหละ
มาเอาบัลลังก์กูมา
ให้กูได้ที่หนึ่งบ้างได้ไหมอุ้ย ทำไมชอบมาแจมตอนกูเก็บคนอื่นวะ21กับ20เราจะโดนไอ้แม็กแย่งไม่ได้นะเว้ยรอบเนี้ย เด็กที่ไหนวะ จะเอาที่หนึ่งกันเหรอ โอ้ย <laughs> อยากได้ที่หนึ่งจะฆ่ากันเหรอเอาไปเลย เฮ้ยมันจะมีคนเอาธนูแล้วนะ ไอ้เหี้ยไปเก็บคนเอาธนูก่อน
เหี้ยแม่งวิ่งไล่กูโคตรเหี้ยเลย สามีเป้าหมายชัดเจนมาก
แม่งมีคนเก็บธนูได้แล้วแน่เลยกูว่า
อุ้ย
คนใช้ธนูมันต้องตาย เฮ้ยไอ้แม็กเก็บคนใช้ธนูอยู่ พวกนอกรีด
วันนี้จะเป็นแค่ตายวัน
เดี๋ยว มันนี่
พวกไม่เคารพ
โอ๊ย ไอ้แม็กมันใช้มีดจิ๋วฟันกู โอเคผมได้เหยื่อ2คนสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย
เหี้ย ได้ที่สอง
เดี๋ยวที่หนึ่งแล้วครับ11 นาทีแล้วเอาสัก10อีกสักตาหนึ่ง บอกเลยอันเมื่อกี้ว้าวมาก
น่าจะถึงประมาณเกือบ
กูว่าน่าจะถึงนะเพราะเขาเคยฟันคนที่ยืนอยู่ข้างๆถึงอะ เอาปืนพกติดไปได้ปะวะได้ไม้เป็นบอลละ
เอ้ยเกินไปว่ะ
ปันได้ไม้เป็นบอลละ
ซื้อมาเหรอ
ไม่รู้อยู่ดีๆก็ขึ้น
เฮ้ยได้เหมือนกันว่ะเฮ้ยงั้นเล่นเลย
มาได้เวลาบันเทิง
ฆ่าตรงไหน
ไปโหลดเอาปกติเลย <laughs> บอกเลยเอาเสื้อตัวนี้ไปล่อ
ได้ เป็นตำแหน่ง
เขาเอาไม้สีม่วงเหมือนกันเพราะตัวเขาสีม่วงไง อันนี้แม็กวะเนี่ยตัวที่ใส่หมวก โอ้ย <laughs> ไอ้แม็กอีกอะ มีดสั้นเนี่ยเร็วสุดละ โอ้ย ที่หนึ่งใครวะ ใช้อะ ใครให้บอกให้มันใช้ระเบิดไฟวะ
พอนะสัตว์
เออ ค้างอยู่ตั้งนาน เดี๋ยวใครตามหลังวะ
โอ้ย โดน ก่อนที่
เอื้อโดนแทงแล้ว ไม่อย่าทักอีเหี้ยใช้สมาธิอยู่ บอกแล้วมีดสั้นเนี่ยแหละโปรสุดละ
ไอ้เจ๊โดนขับไอ้เอฟ โอ้โห
โอ้ยเจอที่หนึ่งอีกอะเจอที่หนึ่งคนเก่าอีกอะ เชี่ยปันนำกูละ กูไปโดนที่หนึ่งเก่าฟันมาแป๊บเดียว เชี่ยแม็กอุ้ย เป็นที่สองแล้วว่ะไอ้เหี้ยเท่ากันละ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มัน
บอกอยู่คลิปนี้ชื่อคลิปซามูไรนอกรีด
มาดูขนาด
ทำอะไรอ่ะ เนี่ยแหละเขาเรียกวิถีซามูไร
ดูวาง
มาแป๊บหนึ่งกูค่ายไหมก่อน กูติดพันอยู่หลายคนเลยตรงนี้อย่าเสือกดิ
ได้มา
ไม่ใช่มึงคนเดียวที่หมั่นไส้หรอกเขาหมั่นไส้กูกันทั้งราชอาณาจักรแหละมึงก็ดูดินะเขาวิ่งไล่ฟันกูกันหมดเลยเมื่อกี้ เชี่ยแม็กแม่ง อุ้ยคว้างมีดอัดกันเลยเหรอ ชักจะไม่ไหวกับไอ้แม็กแล้วนะ
ใช่ไหมต้องเร็วมากไอ้สัสเอาจริงแบบ
อย่าตามกูนะ อุ๊ยใครแม่งตามกูวะ นั่นไงไอ้เหี้ยแม็กจริงด้วย
อุ้ยสัตว์
ทั้งมึงทั้งไอ้แม็กเลยสองคนเลยตามหลังกูมา
เฮ้ยขวาน
<laughs> แลกกันเลย โอ้ยโดนฟันข้อตีนตาย มึงนอกรีดตามกูเหรอ
ไอ้เหี้ยตามมา
เสียวเปล่าเสียวเปล่า โอ้ย
เขาไม่ตามมาเหรอ ไอ้ที่หนึ่ง
กูยังเป็นกูอยู่ยังเป็นกูอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง มาตาม
โอ้ย ไอ้เหี้ยแม็กจะตามทันแล้วอ่ะ แม่งต้องรีบหาลูกกระจอกมาเหล่าแต้มแล้ว โอ้ย เอ้ยมึงล่ากันก็อย่ามาให้โดนกูได้ไหมกูเหล่าแต้มอยู่ไอ้สัส <laughs> จะเอาที่หนึ่ง
เอาไป
เฮ้ยเหี้ยจะไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้ว
อุ้ย
โอ้ย อีก2คิวกูจะเกิดทันไหมเนี่ย อีกคิวเดียวคิวเดียวคิวเดียว ที่หนึ่งสองคนอุ้ยแพ้ครับที่หนึ่งสองคนมาแลกกัน พอวันนี้แค่นี้แหละ แบตเหลือ 17% แล้วจะหมดละ
ไปอยู่ก่อน
ไม่ไอแม็กมาได้ที่หนึ่งก่อนเนี่ย ศึกระหว่างหนึ่งกับหนึ่ง